สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ด และสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน Random ไพ่เล่าเรื่องความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณในตอนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ ก่อนที่มาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้นะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณไพ่เล่าเรื่องความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ ขอเช็คพลังงานในตัวตนนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใบแรก เป็นพลังงานไพ่ Six of Swords เป็นพลังงานการที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเริ่มที่จะปล่อยกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา เป็นฝ่ายเราที่พยายามทำเพื่อเขา แต่ในสิ่งที่เราพยายามทำเพื่อเขา ในวันนั้นเขากลับไม่เคยเห็นค่าในสิ่งดีๆ ที่เราดูแลในสิ่งที่เราห่วงใยให้ เป็นพลังงานไพ่กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุด กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีพลังงานไพ่ Six of Cups หกถ้วยสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆมันยังอยู่ในความคิดยังอยู่ในความคิดของเราอยู่นะกับสิ่งที่ผ่านมา เราเคยเป็นครอบเป็นครัว เราเคยมีความมุ่งมั่น เราเคยมีความมุ่งหวัง หรือเป็นพลังงานไพ่คนอดีตที่ผ่านมากำลังเสียใจกำลังเสียดายคุณอยู่อยากหวนกลับอยากหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์นะมีไพ่พลังงานไพ่ชาวตุลลัคนาตุล จัสติกกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอคำมั่นคำสัญญาใครผิดคำมั่นคำสัญญาไว้อาจจะมีการที่ได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดในตอนนี้ของเขา ความรู้สึกของเขายังลืมคำมั่นคำสัญญาในวันนั้นที่มีต่อคุณไม่ได้มีข้อตกลงซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ในซิ ใน The Fool เป็นพลังงานไพ่การเริ่มต้นความเป็นอิสระในวันที่คุณเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้กับตัวของเราเองในวันที่เราอาจจะไม่หันมองย้อนกลับอดีตแล้วกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณที่สุดจะยื้อเป็นฝ่ายคุณที่สุดจะล้างเป็นฝ่ายคุณที่กำลังปล่อยกับความรู้สึกที่คนคนหนึ่งไม่แคร์กับเราในวันนั้นกลับมาในตอนนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่อยู่ได้ด้วยตัวของเราเองโดยที่ไม่ต้องมีเขาในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่จะก้าวเดินไปในวันข้างหน้าในวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่คุณรู้ว่าในวันนี้คุณได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองแล้วมีพลังงานไพ่สองดาบสองดาบความผิดหวังความเศร้าความเสียใจหรือการปกปิดกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะเป็นการที่เรากลับมาในตอนเนี้ยเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเข้มแข็งให้กับตัวของเราเองหรือการลังเลหรือการตัดสินใจใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็ยังตัดใครสักคนหนึ่งในความรู้สึกของคุณไม่ได้นะทำไมยังถึงยังตัดใครสักคนหนึ่งไม่ได้เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่ผูกพันเป็นฝ่ายเราที่ห่วงใยเป็นฝ่ายเราที่รักเขามากกว่าในวันนั้นที่เขารักเรามีพลังงานไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์คำอธิษฐานหรือคำขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาเป็นพลังงานไพ่การที่ตื่นรู้การคิดได้การมีสติการมีสติแล้วจะสามารถผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีกับเราไปได้เป็นไพ่ของการที่ในตอนเนี้ยเราอาจจะมีพลังงานไพ่การมองไปข้างหน้าในตัวของเราเองในวันหนึ่งที่เรามองย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมามันอาจจะเป็นเรื่องเล็กสำหรับในความรู้สึกในตอนนี้ของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจมีคนที่เอาปัญหาความขัดแย้งหรือบุคคลที่สามเอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเป็นปัญหาในเรื่องอารมณ์ซึ่งกันและกันหรือการที่คุณกับเขาได้กลับเข้ามาปรับความเข้าใจได้กลับเข้ามาเคลียร์ใจมีไพ่ของเจ็ดเหรียญการรอคอยการเฝ้ารอเป็นพลังงานไพ่ เจ็ดถ้วยนี่คือการที่เป็นไพ่ของความฝันความหวังที่คุณกับเขาเคยมีความฝันเคยมีความหวังร่วมกันกับอดีตที่ผ่านมามีคนที่หลับตาลงกำลังคิดถึงคุณหรือการที่กำลังฝันถึงคุณในวันที่เขาลืมตาตื่นขึ้นมาในวันเนี้ยอาจเป็นฝ่ายเขาที่เคว้งคว้างเป็นฝ่ายเขาที่ขาดคนที่เคยผูกพันและขาดคนที่เคยเอาใจใส่ไปมีไพ่ของ Page of Pentacles เป็นแห่งการวางแบบแผนการวางเป้าหมายเป็นไพ่ของคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เราไล่เริ่มต้นสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆในความรู้สึกที่เราปลดปล่อยกับความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างในตอนนี้ของเราไปมีพลังงานไพ่แปดดาบแปดดาบความอึดอัดความไม่สบายใจเป็นไพ่ของคนอดีตของคุณอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ปกปิดกับความรู้สึกว่าตอนเนี้ยเขาแคร์คุณมากแค่ไหนเขารักคุณมากแค่ไหนเขาอยากกลับมาทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะเอเราครับการเริ่มต้นโอกาสความรักครั้งใหม่หรือการที่มีคุณคนที่เคยเติมเต็มคนที่เคยห่วงใยคนที่เคยรักเขาที่สุดถ้วยแห่งความรู้สึกถ้วยแห่งความเติมเต็มตอนนี้มีคนที่ขาดถ้วยแห่งความรู้สึกไปในวันนี้นะอ่ามีพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณเนี่ยอาจจะเป็นฝ่ายเราที่กำลัง กำลัง ในตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่กำลังมองถึงอนาคตข้างหน้าในตัวของเราเองมีไพ่ของการที่การ move on การ move on ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่อาจจะรอคอยเวลารอคอยจังหวะที่ได้กลับมาปรับความเข้าใจคำมั่นสัญญาร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะในตอนนี้คนที่ผิดคำมั่นคำสัญญากำลังเจ็บปวดในตอนนี้ของเขานะครับขอดูพลังงานไพ่ ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะอ่ามีพลังงานไพ่ใน Queen of Cup ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึกหรือตอนนี้มีคนที่อธิษฐานขอพรอะไรไว้หรือเปล่าหรือเขาเป็นฝ่ายที่ขอ โอกาสหรือการที่เขาอธิษฐานขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจ ให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปนะ กับสิ่งที่ผ่านมา มันเหมือนเขาดูแล้วว่าใครคือคนที่หัวใจเขายังผูกพัน หัวใจเขายังผูกมัด เขาอยากกลับมาชัดเจนกับคุณอีกครั้งหนึ่ง มีพลังงานไพ่การที่การ move on การ move on ในตอนนี้เขาก็ยังเอาคุณออกจากความคิดของเขาไม่ได้ เขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้ มันเหมือนไปต่อไม่ได้ มันเหมือนกลับไม่ถึง มันเหมือนยังรอคอยในตอนนี้ในเส้นทางเดินที่เหน็บหนาว ในเส้นทางเดินที่เขากำลังแก้ไขกับปัญหาในตอนนี้ของเขาอยู่ หรือการที่เขาเผชิญหน้ากับอุปสรรคและปัญหานะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน King of Cup ราชาถือถ้วย เป็นพลังงานการที่ในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาถือความรู้สึก อยากกลับมาถือหัวใจ คุณค่าแห่งหัวใจ คุณค่าแห่งความรู้สึก หรือในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เฝ้ามองวันเวลาที่ไม่มีคุณที่คุณกำลัง เดินจากเขาไปในวันนี้ เป็นพลังงานการที่ในวันที่ห่างไกลทำให้คนคนหนึ่งรู้ใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณมากแค่ไหน เขาแคร์คุณมากแค่ไหน เจ็ด เจ็ดไม้เท้าการปิดกั้นการมีกำแพงการบล็อกกันไป หรือในตอนเนี้ยมีคนที่ปิดกั้น มีคนที่บล็อก มีคนที่มีกำแพง หรือในกำแพงคุณ หรือความนิ่งของคุณในตอนเนี้ยทำให้เขารู้สึกเปลี่ยนไปว่าคุณอาจจะไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วกับสิ่งที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ ทำให้คุณผิดหวังให้คุณเสียใจไว้เยอะ เขาอยากกลับมาเหมือนกลับมาขอโทษในวันนั้นที่เขาไม่เคยแคร์ในวันนั้นที่เขาไม่เคยสนใจ ในวันนั้นที่เขาเคยดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ King of Wands ราชาแห่งไฟ คนที่มีพลังงานไพ่ราชาแห่งไฟเนี่ยคือความทุ่มเทคือความมุ่งมั่น คนที่รักกันเขาจะแคร์กับความรู้สึกของคนที่เขารัก คนที่รักกันเขาจะทุ่มเททุกๆอย่างให้กับคนที่เขารัก แม้ว่าอุปสรรคมากมายสักเพียงใดเขาจะผ่านเรื่องราวต่างๆไปพร้อมกับคุณ หรือตอนนี้เขากำลังพิสูจน์ตัวเขาเองว่าเขาสามารถดูแลคุณได้ เขาสามารถปกป้องคุณได้ มีพลังงานไพ่เจ็ดถ้วย ความฝัน หรือตอนนี้คุณกับเขาอาจจะมีความฝันเดียวกัน มีความหวังเดียวกัน อยู่นะ เหมือนคุณกับเขายังมีความรู้สึกเดียวกันที่คุณกับเขาสื่อสารกันอยู่ หรือเขากำลังฝากความคิดถึงมากับสายลมให้ช่วยพัดพากับความรู้สึกมาถึงคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Eight of Wands Eight of Wands คือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ หรือเขาอยากกลับมาเริ่มต้นสิ่งดีๆกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เห็นค่าในวันเวลาที่ห่างไกล เห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีคุณสเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เขาจะกลับมายอมแพ้กับคนที่จริงใจคนที่รักเขาที่สุดในตอนนี้ เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาอยากดูแลคุณมากแค่ไหนในตอนนี้นะ เขาอยากทำเพื่อคุณ เขาอยากทำให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่สวยสดงดงามสำหรับคุณและเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่เดอะแทมแลนสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาด มันเหมือนยังมีความผูกพัน มันยังเหมือนยังมีความผูกมัด เหมือนสายน้ำที่ไหลไป มันก็ไม่มีวันหวนคืน สายน้ำก็ไม่มีวันที่จะตัดขาดต่อกันได้ ความรู้สึกตอนนี้เขาพยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ ความรู้สึกยิ่งผูกพัน ความรู้สึกยิ่งผูกมัด ยิ่งรักคุณมากกว่าเดิม มีพลังงานไพ่สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าคือการลงหลักการปักฐานการสร้างอนาคต เขาอยากกลับมาพูดถึงเรื่องอนาคตที่มีคุณกับเขาในเส้นทางเดินเดียวกัน ในทุกสตอรี่ ในทุกเรื่องราวที่มีคุณกับเขาในเป้าหมายเดียวกัน หรือการสร้างอนาคตในความหวังและในความฝันไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่จัสติกกฎแห่งความยุติธรรม คำมั่นคำสัญญาของคนคนหนึ่งที่กลับมาสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่ง หรือการที่ในตอนเนี้ยมีคนที่ผิดคำพูด มีคนที่ผิดสัจจะ หรือการกลับมาตอนนี้ของเขา เขาจะทำให้คำมั่นคำสัญญาที่เขาไม่ได้แคร์ในวันนั้นกลับมาในวันนี้นะ มันเหมือนกับการที่เขากำลังกลับมาแก้ไขแห่งคำมั่นคำสัญญาที่เคยให้ไว้ที่เขาเคยผิดคำพูดไป มีพลังงานไพ่เดอะซัน ความสุขความสมหวังความสำเร็จเป้าหมายแห่งชัยชนะเดียวกันนะ มีพลังงานไพ่ใน The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ Eight of Cups มีพลังงานไพ่ห้าดาบ การเลิกราการหย่าร้าง ในวันที่เขาชนะทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ในตอนเนี้ยเขากำลังเจ็บปวดกับสิ่งที่เขาเคยชนะกับคนที่เขารัก ในเรื่องอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอารมณ์หรือคำพูดคำจา ในตอนนี้เขาเป็นฝ่ายที่เจ็บปวดในวันที่เขาเดินอยู่ในท่ามกลางความรู้สึกที่เหน็บหนาวและความรู้สึกที่อ้างว้างของเขาในตอนนี้นะ เขาอยากกลับมาปรับความเข้าใจ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นสิ่งดีๆไปด้วยกันครั้งหนึ่ง The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ คุณคือคนที่เกื้อกูล คุณคือคนที่เกื้อหนุน คุณคือคนที่คอยอุปถัมภ์ คอยค้ำจุนกับเขา หรือการที่ดูแลของคุณเหมือนพ่อดูแลลูก มีพลังงานไพ่ Strength เนี่ยคือการยอมรับกับตัวความรู้สึกของเขาในตอนนี้ เขาอาจจะยอมรับผิดกับสิ่งที่ผ่านมา ที่ในวันนั้นเขาไม่ได้ ทำให้ในวันนั้น ในวันเนี้ยเขาอยากกลับมาสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอโอกาสให้กับเขาได้ปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้คุณจะถามกับความรู้สึกของคุณเองว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเขาทำผิดกับคุณไว้เยอะ ทำผิดกับคุณไว้มาก คุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับคนคนหนึ่งกลับเข้ามาในความรู้สึกของเราหรือเปล่านะ โอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้า โอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณค่า ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ สำหรับคนที่ปรับเปลี่ยน สำหรับคนที่เปลี่ยนแปลง สำหรับคนที่รักกันจริง คนที่แคร์กันจริง คนที่แคร์กันจริง คนที่รักกันจริง เขาจะแคร์กับคนที่เขารักนะ มีพลังงานไพ่ในตอนเนี้ย Knight of Cups เก้าถ้วยขาดถ้วยแห่งความรู้สึก ขาดความเติมเต็มและความเอาใจใส่ หรือเขาไปพบเจอกับคนที่กินเที่ยวดื่มเล่นวางผลประโยชน์ ในเรื่องตัวของเขา Eight of Cups เป็นพลังงานไพ่ในวันที่ไม่มีคุณแล้ว ในวันที่คุณจากไป เขามองไปทางไหนก็คิดถึงแต่เรื่องราวดีๆ ที่มีคุณในวันนั้นใน King of Swords ราชาถือดาบ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีอีโก้เยอะ ฟอร์มเยอะ ฟอร์มมาก เป็นไพ่ของการที่กลัวเสียฟอร์มในตอนนี้ของเขาหรือการที่ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลัวคุณไม่ให้อภัยกับสิ่งที่เขาเคยทำผิดกับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วตอนนี้คุณอาจจะคงไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วคุณนิ่งขึ้นคุณดูมีเสน่ห์ขึ้นในวันที่คุณนิ่งในวันที่คุณเฉยชาในวันที่คุณดูแลตัวเองได้ในวันนี้จะมีคนที่ร้อนใจจะมีคนที่ร้อนรนจะมีคนที่กระวนกระวายใจที่ขาดคุณไม่ได้ในตอนนี้มีคนที่กำลังเจ็บปวดมีคนที่กำลังทุกข์กำลังเศร้าในวันที่คุณเดินจากห่างเขาไปคุณอาจจะไม่เดินตามเขาแล้วในวันที่คุณไม่ได้เดินตามในวันที่คุณหันหลังให้กับเขาในวันเนี้ยเขาเห็นแต่ภาพความทรงจำที่มีคุณในวันนั้นนะขอดูพลังงานไพ่ใน ข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารมาหาคุณในค่ำคืนนี้นะครับว่าเขาอยากสื่อสารอะไรมาหาคุณนะมีพลังงานไพ่ในสิบไม้เท้าการแบกภาระความรับผิดชอบหรือการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คำพูดใครก็พูดได้การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์นะความทุ่มเทความพยายามเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังทุ่มเทที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือในตอนเนี้ยก็อาจจะมีงานเยอะงานมากวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องงานเพื่อที่จะทำให้เท่าเทียมกับคุณในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ในสามเหรียญสามเหรียญคือการพูดการคุยการปรับความเข้าใจหรือสามเหรียญเนี่ยเป็นพลังงานไพ่ไพ่แห่งการที่เขากำลังคิดทบทวนและไต่ตองหรือเขากำลังตกผลึกในความคิดว่าในวันนั้นคือใครคนที่เคียงข้างเขาในวันที่เขาทุกข์ในวันที่เขาเศร้าในวันที่เขาเสียใจมีคุณที่คนเคียงข้างมีคนที่คอยให้กำลังใจมีคุณที่คอยเป็นแรงผลักดันให้เขามีชีวิตก้าวต่อไปนะมีพลังงานไพ่ Two of Wands วันพรุ่งนี้หรือวันข้างหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่เขารู้ว่าวันนี้เขาอยากเดินร่วมในเส้นทางเดินที่มีคุณอีกครั้งหนึ่งนะวันที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกันเขายังรอคอยคุณอยู่เขายังรอคอยโอกาสที่คุณเปิดโอกาสให้กับเขามีพลังงานให้การติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยในคืนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่นอนไม่หลับหรือเขากำลังฝากความคิดถึงมาหาคุณในตอนนี้เขาอยากบอกคุณว่าเขาคิดถึงคุณมากเขาอยากจะทำเพื่อคุณแต่ตอนเนี้ยมันเหมือนเขาพยายาม ในตอนนี้เหมือนเขากำลังที่คิดและทบทวนในตัวของเขาเองอยู่นะว่ากับสิ่งที่ผ่านมาคุณยังเปิดโอกาสหรือให้อภัยกับเขาอีกหรือเปล่า Two of Cups ความรักความผูกพันจิตใจเดียวกันหัวใจเดียวกันหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะไปพร้อมกันและรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินที่มีคุณกับเขามองตาแล้วรู้รู้ใจมองตาแล้วเข้าใจหรือในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมา พูดคำว่ารักก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปนะ เป็นพลังงานไพ่การที่แปดถ้วยการเดินจากลา ในคืนนี้มีคนที่กระวนกระวายกินไม่ได้นอนไม่หลับ ในเส้นทางในค่ำคืนที่ไม่มีคุณอีกแล้ว ในค่ำคืนที่คุณเดินหันหลังให้กับเขาในตอนนี้นะ มีพลังงานไพ่ Eight of Wands การเริ่มต้น ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่ใน Knight of Swords ความเครียดความกดดัน ความคิดเยอะความคิดมากหลับตาลงครั้งใด คิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆ ที่มีคุณในวันนั้นเป็นพลังงานปานการที่เขาหลับตาลงครั้งใด ก็ คิดถึงแต่คุณนะพยายามข่มตาให้หลับลง ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วไม่เห็นคุณ ไม่เจอคุณอีกแล้ว ในตอนนี้เขารู้ว่าการพรากรักแห่งความรู้สึกเป็นเช่นไรนะ มีพลังงานไพ่ใน Eight of Pentacles สิ่งดีโอกาสดี โชคดีสิ่งใหม่ๆ เจ็ดเหรียญเป็นไพ่แห่งการเฝ้ารอการรอคอย การทุ่มเทการดูแลการเอาใจใส่ ทุกสิ่งทุกอย่างความรู้สึกของเรา และของเขาวันที่เราบังคับใจใครไม่ได้ ในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจ เป็นฝ่ายเราที่กลับมาดูแลตัวเองได้ ในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่รอคอยคุณอยู่หรือการที่เขากลับมาเห็นในความรู้สึกในที่แท้จริงของเขา ว่าเขาแคร์คุณมากแค่ไหน ว่าเขารักคุณมากแค่ไหน ว่าเขาอยากกลับมาทำทุกๆอย่างเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งเดทจบการเลิกรา ทุกเส้นทางเดินมีทั้งความทุกข์ความผิดหวัง ความเสียใจ ความพลัดพราก ความเศร้าใจ มีคนที่ดูแล้วความเหน็บหนาวหรือความโดดเดี่ยว หรือความทุกข์ใจในวันที่ไม่มีคุณในเส้นทางเดินที่เงียบเหงา ในเส้นทางเดินที่ไม่เห็นคนที่เคยมีรอยยิ้ม คนที่เคยมีเป้าหมายเดียวกัน คนที่เคยมีความหวัง คนที่เคยร่วมกันกระทำ หรือการที่เคยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในความรัก ความรักยังไม่จบในวันที่เรารักกัน ความรักคือความดูแล ความรักคือความเอาใจใส่ ความรักคือความทุ่มเทนะ มีพลังงานไพ่ Queen of Cup ราชินีถือถ้วย ถ้วยแห่งสายน้ำ หรือในตอนเนี้ยมีคนที่ กำลังคิดได้นะ คิดได้ในวันที่ไม่มีกันแล้ว ในวันที่ไม่มีคุณแล้ว มันช่างอ้างว้าง มันช่างเหน็บหนาว มันช่างไม่เหลืออะไรเลยนะ ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาเป็นฝ่ายที่หวงแหนในวันที่ห่างไกล ในตอนเนี้ยเขารู้ใจตัวเองแล้วว่า ใครคือคนที่รักเขา ใครคือคนที่แคร์เขา ใครคือคนที่เป็นห่วงเขามากที่สุดในตอนนี้นะ มันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอยากจะมองร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่ง The Sun The Temperance ความผูกมัดมีไพ่แห่งจัตติ ชาวตุลลัคนาตุล ขอโอกาสหรือคำมั่นคำสัญญาที่เขาจะสัญญาคุณว่าเขาจะไม่ผิดคำมั่นคำสัญญาอีกแล้ว ในตอนเนี้ยการกระทำคำมั่นคำสัญญา ที่ให้กับคุณในครั้งนี้เขาจะทำให้วันที่มีคุณเป็นวันที่ดีที่สุดนะ มีพลังงานไพ่ Four of Swords Page of Wands มีไพ่พลังงานไพ่สามไม้เท้า มีไพ่ของ The Magician The Magician เป็นพลังงานไพ่การมองไปข้างหน้า หรือการเรียนรู้หรือคุณเคยเรียนรู้กับนิสัยใจคอของเขาหมดแล้ว คุณรู้ถึงการกระทำคุณรู้ถึงพฤติกรรม คุณรู้ถึงทุกๆอย่างในความรู้สึกของเขา ในตอนนี้มีคนที่โหยหาคุณมาก หรือการเริ่มต้นใหม่ระหว่างคุณกับเขานะ เป็นไพ่แห่งการที่เรากลับมามีเป้าหมายเดียวกัน มีความหวังเดียวกัน มีสิ่งต่างๆร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะ ความรัก ความผูกพัน ความเอาใจใส่ การดูแล ความห่วงใย มีคนที่ห่วงใยคุณมาก มีคนที่คิดถึง มีคนที่เหมือน รอคอยคุณอยู่ในตอนนี้นะ เขาอยากจะทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งในความรู้สึกในตอนนี้นะ อ่า ขอดูพลังงานไพ่ในสรุปและแนะนำให้กับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำนะครับ มีไพ่ของการที่ในวันหนึ่งที่เราเลือกที่จะปล่อย ในวันที่เราเลือกที่จะเดินไปข้างหน้า มีคนที่วนกลับ มีคนที่หวนคืน มีคนที่ขอโทษ ในตอนเนี้ยมีคนที่รู้ถึงความผิดหวังและรู้สึกถึงความเศร้าใจ ในตอนนี้ของคนคนหนึ่ง The Fool ในวันที่ไม่มีคุณแล้ว ในวันที่คุณเดินทางเข้าไป ในตอนเนี้ยเส้นทางเดินและเป้าหมายของเขาช่างเคว้งคว้างเหลือเกินนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Six of Pentacles การเป็นผู้ให้ และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน มีไพ่พลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ ตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่นิ่ง เป็นฝ่ายคุณที่จะดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เป็นไพ่ในวันที่ไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง ในวันหนึ่งที่เราเข้มแข็ง ในวันหนึ่งที่เราชัดเจนกับความรู้สึกของเราเอง เราอยากได้รับกับคนชัดเจน เราอยากได้รับกับคนที่กลับเข้ามา แล้วชัดเจนว่าจะมีแต่เราเพียงคนเดียวนะ มีพลังงานไพ่สิบดาบ ความเจ็บปวดกะการกระทำมันยังมีความบาดแผลแห่งความรู้สึกอยู่ แต่ตอนนี้มีคนที่กำลังเจ็บปวด มีคนที่กำลังเสียใจ มีคนที่กำลังร้อนใจในตอนนี้นะ มีพลังงานไพ่ Four of Swords มีพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้ Six of Wands Six of Wands เป็นพลังงานไพ่เส้นทางเดินแห่งชัยชนะร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะ มีไพ่พลังงานไพ่ Queen of Wands มีไพ่ของ Judgment นะ Judgment คือพลังงานไพ่ผลแห่งการกระทำ ผลแห่งการกระทำ กรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ ได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นทุกคนมีกรรมร่วมกัน ทุกคนมีการกระทำร่วมกัน เป็นไพ่พลังงานไพ่การที่มีคนที่ยังตัดคุณไม่ขาดนะครับ เป็นพลังงานไพ่การพบเจอ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน มันเหมือนเคยร่วมสร้างเคยร่วมทำเคยร่วมกรรม เคยร่วมการกระทำกันไว้ หรือตอนนี้มีคนที่พยายามตัดใจสักเท่าไหร่ ความเจ็บปวดในความรู้สึกยิ่งเจ็บปวดในตอนนี้ของเขานะ เขาอยากกลับมาเดินในเส้นทางเดินที่มีคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากก้าวเดินในวันที่มีคุณและเขาในตอนนี้นะครับ ของพลังงานในค่ำคืนนี้ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ